สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำทำนาย Happy Tarot with me นะฮะกับการดูดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนแรกนะคะของปี 2568 เนาะหลายๆคนอาจจะต้องอยากตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตนะคะวันนี้มีหนังสือมาแนะนำนะคะอันนี้ไม่ใช่หนังสือนะแต่เป็นสมุดนะคะชื่อว่า Manifest 369 นะคะคือถ้าเกิดใครเชื่อใน 369 Method เนี่ยหลายๆคนไปลองศึกษาอ่านหรือ search ดูก็ได้นะคะจะมีวิธีอยู่นะคะแต่ว่าสมุดเล่มนี้มันง่ายกว่านั้นนะคะเพราะว่าเขาทำมาให้หมดแล้วนะคะนี่ตุ๊กจะเปิดให้ดูนะตุ๊กไม่ได้เปิดหน้าที่ตุ๊กเขียนนะคือให้เราเขียนวันที่นะคะแล้วก็ช่วงเช้าให้เราเขียนไปเลย3อันแต่ว่าเป็นสิ่งที่เรื่องดีๆนะคะอย่างเช่นสมมุติถ้าใครอยาก manifest ความรักถ้าเกิดเป็นคนโสดนะสมมุติคุณแบบเขียนไปก็ได้นะคะ ฉัน จะได้เจอผู้ชายที่ดีๆผู้หญิงที่ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของฉันเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นฉันสุขภาพดีผิวพรรณเปล่งปลั่งคุณก็เขียนไปเลยนะคะช่วงเช้า3แล้วช่วงกลางวันอีก6แล้วก็ก่อนนอนอีก9อย่างเงี้ยนะคะก็ทำติดต่อกัน21วันก็ได้แต่ว่าหลักในการเขียนเนี่ยนะคะ คุณเองอ่ะจะต้องเชื่อนะว่าคุณจะต้องได้แบบนั้นแต่ว่าไม่ใช่แค่เชื่อแล้วเขียนอย่างเดียวนะคะคุณจะต้องปฏิบัติด้วยอย่างเช่นใครอยากมีแฟนก็ไม่ใช่ว่าเขียนอย่างเดียวคิดอย่างเดียวว่าฉันจะได้แต่ว่าไม่ออกจากบ้านนี้มันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหลักการ manifest หมายถึงเราต้องทั้งขอรับและเราก็ต้องกระทำด้วยนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะอยู่เฉยๆนะคะเราก็ต้องเชื่อในสิ่งที่เราจะได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีแนะนำการเขียน manifest ง่ายๆนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอีกเดี๋ยวตุ๊กจะมาแนะนำนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแต่ละธาตุกันได้เลยค่ะดีค่ะชาวธาตุลมนะคะธาตุลมคือ พฤษภเอ้ยไม่ใช่เห็นไหม พูดผิดแล้วชาวธาตุลมคือเมถุนตุล กุมนะคะชาวธาตุลมนะคะวันนี้นะคะเข้ามากับคลิปนี้ก็คือคลิปความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะก่อนอื่นเลยในวันนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมเองนะคะตุ๊กไม่ได้แบ่งสถานะนะถ้าเป็นแบบธาตุเนี่ยก็ ฝากทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วกันนะพูดอย่างนี้นะคะคือตุ๊กไม่ได้แบ่งสถานะเพราะฉะนั้นก็ ในไพ่ที่มันขึ้นนมาเนี่ยมันอาจจะขึ้นในลักษณะของคนมีคู่ก็ได้คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือใดๆก็ได้แต่ว่าก็จะพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลยขอรีแอร์ก่อนนิดนึง ตอนนี้เปิดเป็นเทอร์โบอยู่ อ่ะ รู้สึกจะหนาวนะคะโอเค ก่อนอื่นเลยนะคะขอเริ่มกันที่ พลังงานของ ชาวธาตุลมก่อนนะคะ โอ้ไพ่มาแล้ว โอ้ ได้ The Scarlet นะคะ The Scarlet Woman แต่ว่าไพ่มัน reverse อะ ตุ๊กว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เราเองอะค่ะไม่จำเป็นต้องไปมูหรือต้องไปอะไร เพราะว่าดวงเราอาจจะไม่ได้เปิด กับการรับอะไรขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยหรือมันอาจจะเป็นเดือนนึงที่เรารู้สึกว่าเซนส์และสัญชาตญาณของเราในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะมันไม่ค่อยเปิดให้เราเห็นสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้อย่างหนึ่งเลยนะที่เตือนสำหรับชาวธาตุลมคือระวังโดนหลอกนะคะ โอเค ขอดูพลังงานของตัวคุณความรู้สึกของตัวคุณในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ชาวธาตุลม สามเหรียญ Knight of Pentacles พวกคนเก่าๆ คนเดิมๆ คนที่คาราคาซังนะคะ คุณนึกถึงเขาและเขาก็กลับมานะคะ คือตุ๊กจะบอกว่ายังไงดี เดือนนี้มันจะเป็นเดือนหนึ่งที่ คุณเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ยเห็นไหมสุดท้ายเขาก็กลับมาเลยอะไรเงี้ย มันจะเป็นเดือนนึงที่คุณแบบ ตุ๊กว่าอย่ามั่นใจ ในความรู้สึกของตัวเองว่ามันใช่ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าการกลับมาของใครสักคน ความสัมพันธ์มันจะพัฒนานะอะไรเงี้ย ตุ๊กว่ามันค่อนข้างที่จะ กลับตาลปัตรนะคะ ความรู้สึกของตัวคุณเองอะค่ะ ตุ๊กว่าเดือนนี้ถ้าสมมติใครรอใครบางคนอยู่ในการกลับมาว่าจะเป็นแฟนเก่าคนคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งคนโสดเองถ้ามีใครเข้ามาในชีวิต เดือนนี้คุณดูมีความมั่นใจมากว่าคนคนนี้แหละใช่คนคนนี้แหละถูกต้องแล้ว คนคนนี้ตรงตามสเปคนู่นนี่นั่นเลยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกแบบ ตุ๊กว่ามันเป็นความรู้สึกฟีลของคนที่ พร้อมที่จะตะครุบความรักอะแต่ว่ายังไม่ได้แบบ พิจารณาให้ดีซะก่อนไพ่หนึ่งเหรียญ reverse ค่ะ อาจจะมีพวกชาวธาตุดินเนาะ เข้ามาในความสัมพันธ์ชาวราศีมังกรนะคะ The Magician โอเค Seven of Wands Reverse แล้วก็ Queen of Wands Reverse เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณไม่ปิดกั้นอะไรเลยในเรื่องของความรัก ตุ๊กถึงบอกว่าเซนส์และสัญชาตญาณของชาวธาตุลมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันเปิดรับทั้งคนดีและคนไม่ดีเข้าในชีวิต คนที่ชัดเจนและคนที่ไม่ชัดเจน คนที่หวังผลประโยชน์และไม่หวังผลประโยชน์ คือทุกรูปแบบอะพร้อมที่จะเข้ามา mix ในชีวิตคุณหมดในเดือนนี้ ในช่วงแบบ 2-3 วีนี้ เพราะฉะนั้นนะคะตุ๊กว่าบางความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีค่าและมันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้ชาวธาตุลมเองอะค่ะต้องสูญเสียทั้งความรู้สึกเงินทอง สูญเสียความเป็นตัวตน สูญเสียความแบบหลายๆอย่างความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยไปตุ๊กถึงอันนี้ถึงเตือนไว้ก่อนถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูนะ แนะนำเตือนไว้ก่อนว่าไม่ว่าใครที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าหรือคนปัจจุบันที่คบกันอยู่ อยากให้มีสติมากๆนะคะ ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป พูดอะไรลงไป หรือกระทำแสดงออกสีหน้าท่าทางอะไรลงไปอย่างเงี้ย อยากให้ชาวธาตุลมมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยอะค่ะ ในอนาคตอะชาวธาตุลมไม่รู้เลย หรือชาวธาตุลมในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณอ่านสถานการณ์ ทุกๆเรื่องแทบจะไม่ออกเลย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดคุณล้มนะ วีคเนี้ยถ้าคุณล้มอะตุ๊กบอกเลยว่า มันจะหันหน้าไปหาใครก็ยากอะบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ บอกเพื่อนว่าฉันจะไม่เอาแล้วคนคนนี้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายกลับไปคบกันอะไรเงี้ยด้วยนะคะ อันเนี้ยระวังระวังอูชาวธาตุลมแบบ พลังงานไม่ค่อย work เลยอ่ะ มันเป็นพลังงานของตัวคุณเองด้วยนะชาวธาตุลม อย่างนั้นตุ๊กขอดูสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุลมเลยค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย reverse บอกเลยว่าครั้งนี้ ความรักที่กำลังจะเข้ามาในเวลานี้ไม่ใช่ความรัก อะไรที่ง่ายเกินไป มันอาจจะไม่ใช่ความรักไพ่เห็นชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำมีไพ่ The Lover ชาวราศีเมถุน นะคะ แล้วก็ไพ่ The Emperor มันเป็นความรักที่แป่งแป่งแปลงแปลง มันเป็นความรักในแบบที่ซ่อนเร้นหลบ นะเพราะฉะนั้นน่ะใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้เช็คก่อนว่าคนคนนี้เป็นคนจริงๆไหมสแกมเมอร์หรือเปล่า call center ไหมหรือว่าเขามีใครอยู่ในใจหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนมีความสัมพันธ์แบบไหน หรือแม้กระทั่งนะคะ บางคนก็อาจจะมีรสนิยมทางเพศที่แปลกๆหรือเปล่าด้วย อันเนี้ยให้เช็คให้ดีๆ อย่าเพิ่งแบบคุยไปบอกเพื่อนบอกฝูงคนคนนี้ใช่เลยคนคนนี้แหละที่ฉันจะคบนู่นนี่นั่นคนคนนี้แหละเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมไม่ใช่เลย ตุ๊กว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตและเป็นบททดสอบ คนคนนี้ไม่ได้มาจากการขอพรไพ่ก็ขึ้นอยู่แล้วนะคะว่า เดือนนี้ ช่วงเวลาเนี้ยถ้าไปมูอะไรไม่ใช่แน่นอนสมมติอยู่ดีๆคุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมา แล้วก็เจอคนคนนี้ตุ๊กบอกเลยว่านี่คือบททดสอบนะคะ ไม่ใช่ว่าท่านทำโทษแล้วส่งแบบ อะไรมาให้คุณส่งขยะมาให้คุณไม่ใช่นะ แต่มันบททดสอบของ จักรวาลเลยแหละ ที่ชาวธาตุลมเองจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งครั้งของความเจ็บปวด แต่ถ้าผ่านไปได้มันอาจจะแบบตื่นรู้ตื่นธรรมนะคะไพ่ Death ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีชาวราศีพิจิกเนาะ Seven of Cups Reverse แล้วก็เป็น The Moon มีชาวราศีมีน มีไพ่สองเหรียญ Reverse แล้วก็ห้าไม้เท้าค่ะ ความรักครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เร็วมากๆ บางคนคุยกันไม่เท่าไหร่เรียกที่รัก คบกันแบบรวดเร็วมากๆนะคะ เป็นแฟนเป็นอะไรกัน บางคนยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันด้วยซ้ำไป ความรักมันดูเร็วไปหมดของชาวธาตุลม มันเป็นอะไรที่แบบดูโอเวอร์เพ้อฝันเพ้อเจ้อไปหมดนะคะ <coughs> บอกอย่างนี้นะ คุณลด standard ลงได้ แต่ว่าคุณก็ต้องยังต้องเลือกคนอยู่ดี ไม่ใช่ว่าลดไปซะหมดเลยนะคะ เดือนนี้ระวังคนเก่าๆคนเดิมๆที่จะเข้ามาในชีวิต แล้วเขาเข้ามาทำให้ความรู้สึกของคุณปั่นป่วนอีกครั้ง เริ่มเพ้อฝันเพ้อเจ้ออีกครั้งว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้นะคะว่าความสัมพันธ์มันจะใช่ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องของการแบบเขากลับมาคุยกับเรา3วันดี4วันหายอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอีกเรื่อยๆต่อไป เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมเองต้องระวังจิตใจของตัวเองให้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างที่เราคิดมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ โอเค ขอดูบทสรุปเลยละกัน เพราะดูแล้วแบบ พลังงานแบบ ชัดเจนมาก มันเป็นเรื่องของคำเตือนทั้งนั้นเลยนะคะ บทสรุปจะเป็นยังไงเนี่ยไพ่สี่เหรียญนะคะ โอเค1ดาบ reverse แล้วก็สี่ไม้เท้า2 week 3 week นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเอาความสัมพันธ์นี้ออกจากหัวไม่ได้อีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณคิดว่ามันคงเป็นแบบนี้แหละ เราก็คงไม่มีใครเข้ามาแล้วแหละ คนคนนี้ก็คงเป็นคู่ชีวิตของเรา แต่คงเป็นคู่ชีวิตในอีกแบบนึงที่มันแปลกออกไปไม่เหมือนคนอื่นแหละ มันจะทำให้คุณคิดแบบนี้ไปนะคะไพ่ The High Priestess Reverse ค่ะ เซนส์และสัญชาตญาณของคุณไม่ใช่เลย ไม่แม่นเลย ไม่ถูกต้องเลย ไม่เหมาะสมเลย คือไม่รู้จะเตือนยังไงดีนะคะ ชาวธาตุลมฟังตุกสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่ยังยึดติดกับคนเก่าๆ คนคุยเก่าๆ ใครก็ตามที่มันมาให้ความหวังขายฝันกับคุณน่ะ ตุกแนะนำคุณว่า หยุดสักพักหนึ่ง หยุดเชื่อคนคนนี้สักพักหนึ่งนะคะ จะดีกว่าเนาะ โอเคเนี่ยไพ่ขึ้น Knight of Pentacles ขึ้น The Lover การกลับมาของเขาอ่ะ มันไม่ได้หมายถึงว่าจะกลับมา commitment หรือ เอาคุณมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็หายไปอีก ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้ ตุ๊กบอกเลยเขาเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็หาย แล้วก็ออกไปนะคะ คุณน่ะมีค่ามากกว่านี้ ตุ๊กว่าพยายามทำตัวเราให้แบบมีค่าหรือพยายามไว้ตัวอะไรสักนิดนึงอาจจะดีกว่า ตุ๊กว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสักเท่าไหร่ของชาวธาตุลมที่จะ คบใครหรือไปใส่ใจในเรื่องความรัก หรือดึงคนเก่าคนเดิมกลับมา หรือไปคาดหวัง วาดฝันกับคนเก่าๆคนเดิมๆ ตุ๊กว่ามันจะจบไม่ค่อยสวย มันไม่จบหรอก เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ตุ๊กว่าทุกๆครั้งอะที่คนคนนี้กลับมา เขาจะไม่พูดว่าที่เขากลับมาเพราะเขาคิดถึงคุณ แต่เขาจะสื่ออะไรบางอย่างว่าที่เขากลับมาก็เพราะว่าเขารู้ว่าคุณไม่มีใคร ไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้ เหมือนถ้าพูดง่ายๆนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายอะ คือต่อให้คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เป็นตัวเลือกของเขาอีกครั้ง ก็ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนามากไปกว่านี้ นะคะโอ้แรงจัง อย่ามาด่าตุ๊กนะ อย่ามาด่าตุ๊กนะทุกคน ขอดูไพ่ Romance Angel มาหน่อยค่ะ โอเค ไพ่ให้ codependency ค่ะ ใครบางคนเข้ามาทำให้คุณติดหนึบอีกละ ใครบางคนค่ะแบบเหมือนจะเข้ามาเยียวยาคุณ แต่จริงๆคุณอาจจะต้องการใครบางคนเข้ามาเยียวยา หรือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี โดยที่ไม่ใช่พวกคนเก่าๆ คนเดิมๆอ่ะ จำไว้นะ ใครที่เคยสร้างกรณีอะไรกับคุณไว้อะ ช่วง 2-3 วิเนี้ย พยายามมีสติกับตัวเองมากๆนะคะ แล้วจะดี โอเค ไพ่ meditation make your answer ค่ะ มีสติ มีสติเท่านั้น ไพ่ก็บอกอย่างเดียวเลยว่า จงมีสติค่ะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมจะไม่มีสติไม่ได้นะคะ พยายามนั่งสมาธิ พยายามหาคำตอบให้กับตัวเองอย่างชัดเจน ใครที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไร พยายามอ่านให้ออกดูให้ออกนะอะไรเงี้ย คือ ตุ๊กจะบอกว่าพลังงานวันนี้ชาวธาตุลมอะไพ่เป็นห่วงมากนะห่วงสุดๆเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะใครเข้ามาในวันนี้ตุ๊กฝากกดไลค์กด Subscribe กดพิมพ์คอมเมนต์นะคะเล็กๆนะคะเผื่อใครอยากได้หัวข้ออะไรหรือใครอยากจะบริจาค Super Thanks ให้กับช่องนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ